ภาพความน่ารักนะคะเป็นความชื่นชมค่ะรองผู้กำกับการปราบปรามนะคะร้องเพลงเปิดหมวกนำเงินซื้อหมวกกันน็อกแจกให้กับเด็กๆในพื้นที่ที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์นะคะเพื่อเพิ่มความปลอดภัยบนท้องถนนตามโครงการจิตอาสาซื้อหมวกกันน็อกให้น้องค่ะ นี่นะคะเป็นภาพของรองผู้กำกับการปราบปรามค่ะโดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ห้างสรรพสินค้าโลตัสสาขาแครายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะคะบริเวณชั้นหนึ่งพบว่ามีประชาชนจำนวนมากค่ะได้ยืนมุงดูการเล่นกีตาร์โฟล์กซองของพันตำรวจโทวีระนุชศิลป์นะคะรองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางไทรตำบลบางไทรอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ที่กำลังนั่งโต๊ะดีดกีตาร์นะคะด้านหน้าก็มีกล่องกีตาร์เนี่ยแหละค่ะเปิดฝาวางเอาไว้สำหรับให้คนเนี่ยนะคะนำเงินมาบริจาคตามศรัทธาโดยรายได้ทั้งหมดนะคะก็จะนำไปซื้อหมวกกันน็อกแจกเด็กๆในพื้นที่ต่างๆที่มีนักเรียนฐานะยากจนซึ่งมีความจำเป็นต้องซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์โดยสารเพื่อเพิ่มความปลอดภัยบนท้องถนนนะคะตามโครงการจิตอาสาซื้อหมวกกันน็อกให้น้องโดยทางพันตำรวจโทวีระก็ได้ร้องเพลงได้ทุกแนวค่ะทั้งเพลงไทยและเพลงสากลนะคะซึ่งก็ได้สร้างความประทับใจให้กับประชาชนที่เดินผ่านไปผ่านมาค่ะและประชาชนนะคะก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าท่านรองผู้กำกับเนี่ยร้องเพลงได้ไพเราะมากๆจริงๆด้านพันตำรวจโทวีระเนี่ยนะคะก็ได้กล่าวว่าสำหรับโครงการจิตอาสาซื้อหมวกกันน็อกให้น้องพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งมีโครงการสวมหมวกกันน็อก 100% อยู่แล้วตนจึงได้มีการนำมาประยุกต์ให้เข้ากับตำรวจภูธรภาคหนึ่งซึ่งทางผู้บัญชาการก็ชอบโครงการนี้มากๆค่ะเมื่อครั้งที่แล้วท่านก็ได้มีการมาร่วมแจกหมวกกันน็อกด้วยครั้งต่อไปนะคะก็จะมีการเชิญมาร่วมแจกหมวกกันน็อกด้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะนอกจากนี้นะคะทางพันตำรวจโทวีระก็ได้ฝากถึงผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะว่าอย่าลืมสวมหมวกกันน็อกทั้งคนขับและคนซ้อนและหาหมวกกันน็อกให้ลูกหลานจะได้ปลอดภัยกันทั้งครอบครัวไปไม่ใช่ใส่เพื่อกันตำรวจจับนะคะแต่ขอให้ใส่เพื่อความปลอดภัยค่ะยังไงเดี๋ยวลองไปฟังเสียงในเรื่องนี้กันดูค่ะ
ก็สืบเนื่องมาจากที่ท่านพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งท่าน มีดำริโครงการสวมหมวกกันน็อก 100% อยู่แล้วนะครับผมก็เลยนำมาประยุกต์เข้ากับตำรวจภูธรภาคหนึ่งโดยการนำโครงการจิตอาสาซื้อหมวกกันน็อกให้น้องเนี่ย ซึ่งท่านผู้บัญชาการท่านพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรท่านก็ชอบโครงการนี้มากนะครับ วันครั้งที่แล้วท่านก็มาร่วมแจกหมวกกันน็อกด้วยนะครับครั้งต่อไปก็จะเชิญท่านพลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งมาร่วมแจกหมวกกันน็อกด้วยอีกครับก็อย่าลืมนะครับใส่หมวกกันน็อกนะครับ ทั้งคนขับและคนซ้อนแล้วก็หาหมวกกันน็อกให้ลูกๆหลานๆใส่ด้วยนะครับเนื่องจาก จะได้ปลอดภัยกันทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกแล้วก็คนในครอบครัวทุกๆคนเลยแล้วก็แม่ใส่หมวกกันน็อกให้ครบทุกคนไม่ใช่ใส่เพื่อการตำรวจจับนะครับขอให้ใส่เพื่อความปลอดภัยครับ การมาเล่นดนตรีโครงการจิตอาสาซื้อหมวกกันน็อกให้เด็กนักเรียนนะครับก็ จะมาเล่นเฉพาะวันเสาร์นะครับแล้วถ้าวันเสาร์ไม่ว่างก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับ ตอนนี้คือผมเวลาผมย้ายไปอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยอย่างเช่นตอนก่อนหน้านี้ผมอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครผมก็จะแจกที่จังหวัดสมุทรสาครแล้วว่าผมตอนนี้ผมเป็นรองผู้กำกับป.ที่โรงพักบางไทรอยุธยาผมก็แจกที่จังหวัดอยุธยานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อยากจะมาแจกให้กับเด็กๆที่จังหวัดนนทบุรีครับผม
เบื้องต้นเลยมีแนวคิดยังไงครับ
แนวคิดเบื้องต้น
จากเหตุการณ์อะไรไหมครับ
นี่ก็คือตอน ผมสมัยผมจบใหม่ๆเนี่ยผมเป็นร้อยเวรอย่างเงี้ยเวลาไปได้รับแจ้ง
ครับ
คน ขับรถมอเตอร์ไซค์พ่อกับลูกขับรถมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว เวลาเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
มอเตอร์ไซค์เสียหลักล้มแล้วเด็กเนี่ยก็ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก แล้วก็ หัวไปฟาดพื้นแล้วก็เสียชีวิตแต่ผู้ใหญ่เนี่ยไม่เป็นอะไรนะครับผมก็เลยตอนนั้นก็รู้สึกสงสารเด็กนะครับแต่ก็นานแล้วเราก็ยังไม่ได้ทำโครงการอะไรเพราะว่ายังคิดไม่ได้ตอนนั้นยังคิดไม่ออกนะครับก็มาคิดออกตอน เมื่อประมาณ8 ปีที่แล้วนะครับตอนแรกก็เล่นดนตรีเปิดหมวกนะครับแล้วก็ นำเงินไปบริจาคตามมูลนิธิต่างๆ ซึ่ง พอทำมาได้สักพักเราก็คิดว่าเราจะทำอะไรที่มันได้ประโยชน์เกี่ยวแล้วมันเกี่ยวข้องกับตำรวจด้วยแล้วก็ได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมให้กับชุมชนได้มาก
ก็ต้องขอชื่นชมนะครับสำหรับท่านรองผู้กำกับการท่านนี้นะครับที่ได้มีการเล่นดนตรีเปิดหมวกระดมทุนนะครับเพื่อที่จะนำเงินนะครับไปซื้อหมวกกันน็อกนะครับให้กับเด็กนักเรียนที่มีฐานะยากจนในพื้นที่ต่างๆนั่นเองครับ
ค่ะ